ทีนี้สำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับการเอาลูกในตาเนี่ยกดลงไปดูในท้องเพราะว่ารักษากฎเกณฑ์มากเกินไปมองไปในท้องเพราะว่าฐานที่เจ็ดอยู่กลางท้องรักษากติกากฎเกณฑ์จะต้องทำอย่างนี้ผิดจากนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่วิธีการมองเนะี่ยทำไม่เป็นก็กดลูกในตาไปทำให้ตึงตึงเครียดขึ้นในระบบปาาระสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงไปหมดพอตึงเครียดเขา้านั่งก็เมือ่อยไม่มีความสุขเลยออกมาก็ไม่สบายเหนื่อยเมือ่อย ยิ่งได้ยินคนอื่นเขานั่งแล้วได้ผลยิ่งกลุ้มใจบางครั้งก็น้อยใจแต่เราคงไม่มีบุญวาสนาในการเข้าถึงทำแน่แต่น้อยใจก็ยังทำอยู่โดยวิธีการเดิมเก,ก,ก,กรงเกลียดเพราะฉะนั้นนะถ้าหากติดตรงนี้มาหลายปีนะ ไอ้ทิ้งกฎเกณฑทั้งหมดลืมไปว่าศูนย์กลากาอยู่ฐานที่เจ็ดอยู่ตรงไหนลืมไปก่อนนะลูกนะลืมไปเลยไม่ผิดวิธีหรอกหลวงพ่ออยู่ทั้งคนที่จะตะล่อมให้เข้ากลางให้ได้ไม่ต้องกลัวลืมไปเลยหลับตาให้สบายสบายไม่นึกว่าเราจะเห็นอะไรไม่คิดอะไรทั้งสิ้น,น คลี่คลายระบบประสาทของเราสะก่อนสบายสบายใจไปอยู่ตรงไหนก็ชชังมันแต่ให้มันนิ่งๆนิ่นมๆสบายสบายจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ผิดวิธีนะลูกนะไม่ผิดให้มันสบายๆบายกกันแล้วก็สมมติว่าขอฟ้าทั้งหมดนรอบตัวเรากลมนะนะั่นแหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดและตัวเราเนี่ยใสยเหมือนกับเพชรเลยอะอยู่กลางพอดีเลยคิดเพียงแค่นี้คิดทีเดียวอย่าลืมนะคิดหนึ่งทีหรือทีเดียวแล้วก็นหนังเฉยๆหนึ่งๆจะภาวนาสัมมาอรหังเป็นเพื่อนก็ได้ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แล้วก็อย่าไปปรารถนาที่จะเห็นภาพอะไรนะลุงนะมันยังไม่ถึงเวลานะเราก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ถึงเวลาสมมุติว่าเวลานี้นะมันเป็นเวลาตีหนึ่งหรือเป็นเวลาเที่ยงคืน เราดับไฟหมดไม่มีแสงที่เกิดจากไฟที่ทำโดยมนุษย์เลยมันเที่ยงคืนบรรยากาศรอบตัวเรามันก็มืดสนิทก็อย่าไปกลุ้มใจว่าเอ๊ะทำไมนะดวงอาทิตย์ไม่โผล่ให้เราเห็นเลยเนี่ยอย่าลืมวันที่นี่นะไทยแลนด์ประเทศไทย ไม่ใช่นอเวก็มีดวงอาทิตย์เที่ทยงคืนเราก็ต้องยอมรับอันนี้คือเที่ยงคืนมันต้องมืดตีหนึ่งก็มืดตีสองก็มืดตีสามยังมืดอีกตีสี่ก็แล้วมืดอีกถามว่าเมื่อเราไม่เห็นดวงอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม เราควรกลุ้มไหมถามตัวเองนะลูกนะเรานควรกลุ้มไหมหรือเราควรทำใจเย็นๆนิ่งๆสงบๆรอเวลาให้มันถึงหกโมงเช้ายอมรับสภาพว่า 1, ตีหนึ่งมันต้องมืดตีสองมันก็มืดตีสามตีสี่ 3, 4, มันมืดทั้งนั้นแหละ ยอมรับตรงนี้ก่อนแล้วใจจะสบายไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซนต์แล้วก็ทำใจเย็นเย็นไม่เห็นภาพก็ไม่เป็นไรนิ่งไปเถอะนิ่งช้ชืพอถึงเวลาหกโมงเช้าเห็นเองแสงเงินแสงทองกระเรืองรองขึ้นมาเป็นราังวันสำหรับผู้ที่ใจเย็นพอรอคอย ดวงตะวันที่ขึ้นมาจากขอบฟ้าได้เป็นลางวันจะได้ยินเสียงนกเสียงกาแส่ซองสรนเริน,น,นว่าเออคนใจเย็นนี่บัดนี้ขสมหวังแล้วเนะี่ยเวลาหกโมงเช้าเขาได้เห็นแสงเงินแสงทองอะไรต่างๆจับขอบฟ้านะะยยอมรับนะลูกนะว่ามัน เมื่อมันยังไม่ถึงเวลามันก็คือยังไม่ถึงเวลาแต่อย่าเอาไปเทียบกับเวลาที่ผ่านมาและเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่มากเพราะเวลาที่ผ่านมาเราทำไม่ถูกวิธีเวลาที่เหลืออยู่นี้เนะี่ยมันเท่ากันทุกๆวันนั่นแหละคือเรามีเวลาของชีวิตอยู่เพียงวินาทีเดียวเท่ากันทุกคนที่เป็นเวลาของเรา พรุ่งนี้ยังไม่ใช่บือนี้ก็ไม่ใช่เพราะเราจะมีเวลาที่มีชีวิตอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือมืบลอน,นี้หรือเปล่าไม่ทราบเวลาในอนาคตไม่ต้องพูดถึงเวลาผ่านไปในอดีตกระดีันไปซะยอมรับว่าเราจะต้องรอคอยด้วยใจที่เยือกเย็นโดยใจที่สงบทะหยุดที่นิ่งๆ พอยอมใจก็หยุดพอหยุดมันก็เย็นพอเย็นพอใจเย็นใสเย็นใส่ไม่ช้าก็าเห็นภาพขึ้นมาอีกทำอย่างนี้นะลูกนะลืมกฎเกณฑ์ที่ได้แนะนำเข้าตามฐานาต่างๆประยุทธ์ในกลางท้องฐานที่เจ็ดลืมไปก่อนนะลูกนะลืมไปก่อนชั่วคราว ไม่ใช่นิดนิรันะถึงไปชั่วคราวอย่างนี้เดี๋ยวจะสบายสบายสบายนั่นแหละคือต้นทางต้นทางที่จะเข้ากลางได้ต้นทางที่จะเข้ากลางของกลางเดี๋ยวเราก็ฝันในฝันฝันในฝันฝันเห็นแสงฝันเห็นดวงฝันเห็นกายภายในฝันเห็นองค์พระมันก็จะ เป็นไปเองนะลูกนะเพราะฉะนั้นใครทำผิดวิธีมานานวันนี้หมดกรรมแล้วทำอย่างที่หลวงพ่อแนะนำนะลูกนะเราเรามีเวลาเหลืออีกนิดเดียวลองทำที่แนะนำกันต่างคนต่างทำไปเง,เงียบๆนะลูกนะ